บ้านลุงนบ แห่งพนังตุง อำเภอควนขนุน จังหวัด พัทลุง ลุงนบหรือเปล่าครับ อ๋อสวัสดีครับลุงนบครับสวัสดีครับ โอ้ มีปลาแห้ง
อ่า นี่ปลาหาเอง
อยู่บ้านกี่คนครับลุงนบ
สี่คน
สี่คน
อ่า
อืม
หลานหนึ่งคน ลูกไปทำงานอยู่อุดร
ลุงนกลุงนบนี่ขับเรือหาปลาหรือว่ายกยอที่ได้ปลาเนี่ย
อ๋อนี่หาไม่ หาแบบวางอวน
วางอวน
อ่า
เอ้ยยอกับอวนอ๋อ
คนละอย่างกัน
คนละอย่างกัน
อ่า
<laughs> เห็นมียอยเลย
อันนั้น นี่นี่อวนนี่
อ่าโอเค วางอวนก็ก็มีเรือออกไป
อ่า น่าใช่
ครับ อันนี้ทะเลน้อยเนาะ
ใช่ไม่ใช่
ฮะ ฮะอันนี้ทะเลทะเลสาบสงขลาเลยเนาะเออคนละที่กัน
ทะเลสาบสงขลา อ่า ทะเลสาบสงขลา คนละที่
ทะเลน้อยก็ทะเลน้อยอันนี้ทะเลสาบก็ทะเลสาบ
อ่าใช่ เกิดที่นี่
ฮะ
เกิดที่นี่
เกิดที่นี่เกิดที่นี่ก็คือบ้านตรงนี้เลยเหรอ
อ่าบ้านดั้งเดิมมาเลย
อ๋อแล้วสมัยก่อนน้ำมันไม่ท่วมเหรอ
ก็ ท่วมท่วมมันตั้งลุ่มอ่ะ
อืม แล้วเมื่อก่อนนี่มันมีคนมีบ้านเยอะไหม
ทำไม ไม่เยอะ ที่นี่ก็นู่นแหละริมคลองนู่น พ่อมาอยู่ที่นี่คน แรก
ลุงออกเรือทุกวันไหมเนี่ย
ทุกวัน แต่ว่านักท่องเที่ยวนะ บางทีอาทิตย์ก็ได้สามสี่เที่ยว
อ่า
หยุดบ้างได้วิ่งบ้าง
ไม่ได้นักท่องเที่ยวก็ทำไงอ่ะ
นะก็หาปลา
ก็หาปลาเอง